สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ตามใจลุงข้าวต้มครับ วันนี้พามา ส่งตายายครับ สวนโมก สวนโมกพลาราม ชยาครับ นี่ตักบาตรพิธีตักบาตร ตักบาตรอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูดูชิงเปรตนะครับ ตรงนี้เรามาดูที่ร้านเปรตนะครับ เดี๋ยวสักครู่จะมีการชิงเปรตนะครับ นี่เป็นร้านเปรต ที่สวนโมกนะครับ คนเยอะมากครับ
เด็กโรงเรียนมากกว่าผู้ใหญ่
สวนโมกชยา บริเวณ สวนโมกขรารามชยานะครับ อีกสักครู่จะมีการชิงเปรตนะครับ เป็นประเพณีเดือน สิบ ของชาวภาคใต้นะครับ ชิงเปรตนะครับชิงเปรต นั่นแหละครับชิงเปรตครับชิงเปรตถึงแล้วครับ ได้แล้ว
เออนั่นนั่นไปรอยพลันแล้วก็ไว้พลันแล้วไปเลย
พิธีชิงเปรตนะครับดูนะครับ
ไอ้เติ้ลได้ตังค์ได้นี่ประมาณนี้ มันได้มั้ง
เอาหยิบไปเลย หยิบ ไปให้ ในตัวนั้นเอาไปไว้ข้างหน้าวัด หยิบไปเลยอันนั้นก็ได้ พิธีชิงเปรตนะครับ เป็นของ ชาวภาคใต้นะครับ ชิงเปรตชิงเปรต ให้บรรพบุรุษให้เปรตให้ ข้างบนนู้นให้บรรพบุรุษครับ ตรงนี้เป็นให้เปรต
แบงให้ลูกแบงเอาเอาไม้แม่อาทิตย์ กบไม้อาทิตย์
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นประเพณีของ
สาธุ เอาเลยของทุเรียนนี่คุณลุงทักวันนี้ ไม่ไปกินนะกินนะ
สัมมาสัมพุท